สวัสดีครับ ผมครูน้อยสายบุญหรืออาจารย์เฉลิมพล ขออนุญาตอาจารย์ไพศาลแสนชัย ผู้เป็นล่ามในเมืองมนุษย์เจ้าของนิมิตพิศวง และน้อมกราบนมัสการครูบาคันธาและท่านพญาพิงคราช วันนี้ผมครูน้อยสายบุญขอนำเสนอ ข้อคำถามที่ญาติธรรมหรือผู้สนใจในนิมิตของอาจารย์หรือคุณไพศาลถามมา ดังนั้นวันนี้ผมจึงขออนุญาตนำเสนอในหัวข้อว่า ทำอย่างไรจึงจะได้พบปรึกษาหรือได้รับการนิมิตจากคุณไพศาล ดังนี้ ข้อมูลเบื้องต้น บุรุษไปรษณีย์ระหว่างมิติ หรือบุรุษไปรษณีย์แห่งโลกทิพย์เป็นสมัญญาที่ได้รับจากญาติธรรม เป็นชื่อเรียกตามลักษณะการทำงานคือ ทำหน้าที่เป็นสื่อกลาง ในการจดจำข่าวสารจากโลกวิญญาณ แล้วนำเอาข่าวสารข้อมูลที่ได้รับรู้รับทราบจากโลกวิญญาณ มาแจ้งทางจดหมายให้ผู้ที่ถูกระบุชื่อว่า เป็นผู้รับข่าวสารนั้นๆ ในโลกมนุษย์ ทูตแห่งสวรรค์ เป็นสมัญญาที่ได้รับจากท่านพระครูปัญญาธรรมวัฒน์วัดสันป่ายางหลวงอำเภอเมืองจังหวัดลำพูน เพราะเป็นผู้ที่บอกทางสวรรค์ให้กับมนุษย์ คือให้ละความชั่วทำแต่ความดี และให้มีความดียิ่งยิ่งขึ้นไปจนถึงพระนิพพานเป็นที่สุด ล่ามเมืองมนุษย์ เป็นสมัญญาที่ได้รับจากครูบาอาจารย์ พระสงฆ์ในแดนทิพย์แดนธรรม และนามนี้ก็เป็นที่รู้จักกันดีในโลกวิญญาณ ล่ามผู้ไม่มีเบี้ยจ่าย เป็นสมัญญาที่ได้รับจากครูบาคันธาคันธาโล หมายถึง บุคคลที่ทำงานโดยไม่มีเงินเดือนรองรับ และไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนใดๆจากผู้ที่เขาได้ช่วยเหลือ นิมิตพิศวง อาจารย์ไพศาลแสนชัย บุรุษหนุ่มชาวบ้านนอกชาวลำพูน เป็นปุถุชนคนธรรมดา แต่มีความสามารถพิเศษ และเป็นล่ามในเมืองมนุษย์หรือมนุษย์เรดาร์ครูบาคันธา พระภิกษุผู้อมตะ มาจากแดนสังกังโลกังหรือแดนทิพย์แดนธรรม พญาพิงคราช บุรุษมาจากมิติอันเร้นลับ ท่านทั้งสอง มีความผูกพันอยู่กับไพศาลแสนไทย หนุ่มบ้านนอกชาวลำพูนมานานแสนนานจากอดีตนับพันปีสู่ปัจจุบัน ข้อสังเกตการฟังในเรื่องที่ผมเล่านี้ ขอให้ข้อมูลเพิ่มเติมในสมัยก่อน ไม่มีโทรศัพท์หรือสื่อออนไลน์ เช่น ไลน์ เฟซบุ๊ก อาจารย์ไพศาลจึงใช้จดหมาย ในการสื่อสารกับบุคคลที่นิมิตถึงเท่านั้น ถ้าปัจจุบันอาจใช้โทรศัพท์ในการสื่อสารกับบุคคลต่างๆ
ทำอย่างไรจึงจะได้พบ ปรึกษา หรือได้รับการนิมิตจากคุณไพศาล ปัจจุบันได้มีบุคคลเป็นจำนวนมาก ทุกสาขาอาชีพ อาทิเช่น นายแพทย์ ตำรวจ ทหาร นายธนาคาร ข้าราชการ พ่อค้า นักธุรกิจ นักวิทยาศาสตร์ ดารานักแสดง นักร้อง ตลอดจนชาวบ้านทั่วๆไป ทั้งในจังหวัดลำพูน และต่างจังหวัด ได้เดินทางมาพบกับคุณไพศาลแสนชัย กลุ่มบุคคลต่างๆดังกล่าวนั้น พอจะแบ่งออกได้เป็นสามประเภทใหญ่ๆ คือ หนึ่ง กลุ่มบุคคลที่คุณไพศาลได้นิมิตถึง เป็นกลุ่มบุคคลที่คุณไพศาลได้เขียนจดหมายหรือส่งข่าวไปบอก และมีความสงสัย สนใจ อยากจะรู้รายละเอียดต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องราวที่ตนได้รับจากการนิมิตของคุณไพศาล สอง กลุ่มบุคคลที่มาเยี่ยมเยือนและมาช่วยเหลืองาน ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มบุคคลที่เคยได้รับการนิมิตจากคุณไพศาล หรือมาศึกษาเกี่ยวกับเรื่องนิมิตของคุณไพศาล และเมื่อได้มาสัมผัส มาพูดคุย มาเห็นความจริงว่า สิ่งที่คุณไพศาลนิมิตไปนับหมื่นหมื่นรายทั่วประเทศ มีจดหมายทั้งตอบทั้งรับนั้นเป็นความจริงเพียงใด ความสงสัย ความคลางแคลงใจที่เคยมีในจิตใจของเขาเหล่านั้นก็หายไป เหลือแต่ความยินดีหรือความดีใจ อัศจรรย์ใจอย่างที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อน และเมื่อมีเวลาว่าง หรือเสร็จจากธุระการงานเมื่อใด ก็ได้สละเวลาผลัดเปลี่ยนกันมาเยี่ยมเยือน และช่วยเหลืองานกันเป็นประจำ โดยเฉพาะในวันเสาร์และวันอาทิตย์ กลุ่มบุคคลที่มาขอให้คุณไพศาลช่วยนิมิตให้ ส่วนใหญ่ เป็นกลุ่มบุคคลที่มีความทุกข์ทางโลก คือ ทุกข์ทางกายและจิตใจ กลุ่มบุคคลประเภทนี้จะมีปัญหาที่แตกต่างกันไป มีทั้งปัญหาทางด้านครอบครัว ด้านการงาน ด้านความรัก หรือความเจ็บป่วยต่างๆ อาทิเช่น ลูกไม่อยู่ในโอวาท สามีไปมีเมียน้อย อยากมีสามีใหม่ อยากร่ำรวย อยากเลื่อนตำแหน่ง ขายที่ดินไม่ได้ ดอกเบี้ยเขามาส่งดอกไม่ทันบ้าง คนนั้นป่วย คนนี้เจ็บ ขอให้คุณไพศาลช่วยนิมิตให้ด้วย บางคนก็ไม่มีเรื่องเดือดร้อนอะไรมากนัก แต่อยากรู้อดีตชาติและบุพกรรม หนักไปถึงขนาดกลุ่มคนที่มีปัญหาหัวใจ เช่น คนหนุ่มสาวที่มีความรักแต่พ่อแม่กีดกัน ก็มาขอสาบานความรักที่คุณไพศาล บางคนแต่งงานไม่มีลูก ก็มาขอลูกจากคุณไพศาล ซึ่งประเด็นหลังนี้คุณไพศาลต้องตอบปฏิเสธไป เพราะไม่สามารถจะดลบันดาลให้เขามีลูกอย่างใจนึกได้ กลุ่มบุคคลที่มาขอให้คุณไพศาลช่วยนิมิตนี้ ยังรวมไปถึงกลุ่มบุคคลที่ได้ส่งจดหมายมาอีกเป็นจำนวนมากมาย ปัจจุบันถ้าจะนับก็เป็นพันกว่าฉบับ ดังนั้น ภารกิจที่คุณไพศาลได้รับในทุกๆวันนี้จึงหนักมาก และคุณไพศาลก็ไม่มีสำนักงานหรือพนักงานที่จะมาช่วยทำหน้าที่เหล่านี้ ก็คงอาศัยแต่ศรัทธาของญาติธรรมทั้งหลาย ที่ได้สละเวลามาช่วยเหลืองานเท่านั้นเอง กลุ่มบุคคลต่างๆ ดังได้กล่าวมานั้น ส่วนใหญ่ไม่ได้ศึกษาประวัติของคุณไพศาลมาก่อน แต่จะได้รับรู้รับฟังจากคำบอกเล่าเสียมากกว่า จึงทำให้คิดว่าคุณไพศาลเป็นหมอดูบ้าง เป็นร่างทรงบ้าง หรือเป็นผู้ที่มีอิทธิฤทธิ์อย่างรู้ดินฟ้าอากาศ แท้จริงแล้ว คุณไพศาลไม่ได้มีคุณสมบัติอย่างที่คนอื่นเข้าใจกัน เขาเป็นเพียงชาวบ้านเดินดิน กินข้าวแกง ถือศีลห้าธรรมดาธรรมดานี่แหละ บางครั้งก็น้อยกว่า รู้ทุกข์ รู้สึกร้อนหนาว เมื่อถูกด่าก็ร้อนใจ เมื่อถูกชมก็ดีใจ เป็นธรรมดาที่มีอยู่ในปุถุชนคนสามัญ อย่างไรก็ตาม กลุ่มบุคคลต่างๆ ที่ได้มาขอให้คุณไพศาลช่วยนิมิตให้ ไม่ว่าจะเดินทางมาที่บ้าน หรือส่งจดหมายมาก็ตาม มักจะได้รับคำตอบจากคุณไพศาลเหมือนเหมือนกัน ดังข้อความต่อไปนี้ ผมต้องขอโทษด้วย ที่ไม่สามารถบอกเล่าบุพกรรมต่างๆของคุณให้ทราบได้ เพราะการที่ผมจะเล่าให้ใครได้นั้น ผมต้องนิมิตก่อน ส่วนการจะนิมิตให้ใครบ้างนั้น ผมกำหนดเองไม่ได้ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับเบื้องบน และกุศลผลบุญของผู้ถูกนิมิตที่ได้กระทำไว้เท่านั้น ถ้าคุณอยากให้ผมนิมิตให้ ก็ขอให้มันสร้างสมความดี โดยการทำบุญทำทาน และรักษาศีลภาวนาไปเรื่อยๆ ผมมีนิมิตถึงเมื่อไหร่ ผมจะแจ้งมาให้ทราบทันที หวังว่าคงเข้าใจนะครับ ปลอ การทำบุญจะมากหรือน้อยไม่สำคัญ สำคัญที่ตั้งใจและมีศรัทธา และขอให้พยายามทำบ่อยๆ หรือตามแต่โอกาสจะอำนวย จากข้อความดังกล่าวข้างต้นทำให้บุคคลบางท่านถึงกับผิดหวัง บางท่านก็คิดในใจว่าคงเป็นเรื่องหลอกลวง เพราะถ้าเป็นจริงคงจะต้องนิมิตให้ได้ทันที แต่บางท่านกลับเข้าใจและเห็นใจคุณไพศาลที่ต้องทำงานหนัก เพราะนิมิตคืนหนึ่งประมาณ สี่ถึงห้า ราย แต่คนมาขอให้นิมิตวันหนึ่งหนึ่งประมาณ สิบถึงยี่สิบ ราย ยิ่งนานวันเข้าก็กลายเป็นหลายร้อยหลายพันราย บางท่านมาจ้างคุณไพศาลให้นิมิตเป็นเงินหลายหมื่นหลายพันบาท มีเศรษฐีท่านหนึ่งมาจ้างคุณไพศาลให้นิมิตเป็นเงินหนึ่งล้านบาท แต่คุณไพศาลก็ไม่สามารถที่จะช่วยให้เขาสมความปรารถนาได้ บางท่านมาช่วยเหลืองานคุณไพศาลเป็นประจำ ก็ยังไม่ได้รับการนิมิตเลย แต่บุคคลดังกล่าวก็มาช่วยเหลือด้วยความเต็มใจ โดยไม่ได้หวังว่าคุณไพศาลจะนิมิตให้หรือไม่ ทำไมจึงต้องขึ้นอยู่กับเบื้องบน หรือโลกทิพย์ วัตถุประสงค์ที่สำคัญของโลกทิพย์ประการหนึ่งก็คือ ต้องการช่วยเหลือเหล่าวิญญาณที่กำลังได้รับความทุกข์ทรมาน คือตกอยู่ในอบายภูมิหรือที่ร้อนอันเนื่องมาจากในขณะที่เป็นมนุษย์นั้นได้ถูกโลกามิตรหรือกิเลสครอบงำทำให้ไม่ค่อยได้มีโอกาสทำบุญทำทาน เพราะมีหน้าที่การงานรัดตัว หลงยศ หลงตำแหน่ง ไม่สนใจในเรื่องบาปบุญคุณโทษ กรรมเวร การเวียนว่ายตายเกิด เห็นเป็นสิ่งเหลวไหลไร้สาระ วิญญาณเหล่านี้ต่างก็รอคอยคณะของคุณไพศาล อันประกอบด้วยครูบาคันธา ท่านพญาพิงคราช และคุณไพศาล เพื่อต้องการบอกข่าวคราวไปยังญาติพี่น้องที่มีชีวิตอยู่ในโลกมนุษย์ ให้ช่วยเหลือโดยการทำบุญตามที่วิญญาณเหล่านั้นต้องการ เพื่อจะได้พ้นจากอบายภูมิหรือที่ร้อน นอกจากนี้ยังมีวิญญาณของผู้เฝ้ากองบุญกองกุศลอีกเป็นจำนวนมากที่ต่างก็รอคอยคณะของคุณไพศาลเพื่อนำข่าวคราวไปบอกกล่าวแก่เจ้าของส่วนบุญในโลกมนุษย์ ซึ่งกำลังจะได้รับอุบัติเหตุหรือเสียชีวิต วิญญาณต่างๆ ดังที่ได้กล่าวมานั้น ต่างก็ได้รับการจัดลำดับตามความจำเป็นจากโลกทิพย์ไว้แล้ว ดังนั้นคุณไพศาลจึงไม่สามารถที่จะนิมิตหรือฝันตามความต้องการของตนเองและผู้อื่นได้ แต่จะต้องเป็นไปตามที่เบื้องบนได้กำหนดมา โดยครูบาคันธาและท่านพญาพิงคราช จะเป็นผู้นำพากายทิพย์ของคุณไพศาลไปพบกับวิญญาณต่างๆ เหล่านั้นเอง อย่างไรก็ตาม ด้วยพลังแห่งความเมตตากรุณาของครูบาคันธา คันธาโร ท่านพระยาพิงคราช และคุณไพศาล ทางโลกทิพย์จึงได้เปิดโอกาสให้มีการนิมิตหรือฝันเป็นกรณีพิเศษขึ้น เพื่อต้องการช่วยเหลือเหล่ามนุษย์ที่กำลังได้รับความเดือดร้อน โดยให้นิมิตเฉพาะวันสำคัญทางพุทธศาสนาหรือวันพระเท่านั้น ส่วนบุคคลที่ได้รับการนิมิตเป็นกรณีพิเศษนั้น อย่างน้อยจะต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ คุณสมบัติของผู้ที่จะได้รับการพิจารณาหรือนิมิตเป็นกรณีพิเศษ หนึ่ง เป็นเรื่องสำคัญหรือเรื่องด่วน ในกรณีเช่นนี้ บุคคลผู้นั้นหรือญาติพี่น้องอาจจะได้รับอุบัติเหตุอย่างกระทันหัน ป่วยหนัก ป่วยมานานรักษาไม่หาย ครอบครัวมีปัญหาอย่างรุนแรง หรือธุรกิจกำลังจะล้มละลายเป็นต้น สอง มีศรัทธา มีความเลื่อมใสศรัทธาในคุณพระศรีรัตนตรัย เชื่อในคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า มีความเห็นถูกหรือสัมมาทิฏฐิ คือเห็นว่าสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตน ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว โลกนี้มีจริง โลกหน้ามีจริง บุญบาปมีจริง นรกสวรรค์มีจริง การเวียนว่ายตายเกิดมีจริง มรรคผลนิพพานมีจริง อย่างนี้เป็นต้น มีความประพฤติที่ถูกต้อง มีความประพฤติที่ดี มีศีลธรรม ชอบทำบุญทำทาน ชอบช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย หรือได้ปฏิบัติธรรมอยู่เสมอ โดยเฉพาะการไหว้พระสวดมนต์นี้ คุณไพศาลจะเน้นมาก และจะถามอยู่เสมอ เพราะบางท่านมาขอให้คุณไพศาลช่วยนิมิต แต่ยังไหว้พระสวดมนต์ไม่เป็นเลยก็มี มีความจริงใจ เป็นผู้ที่มีสัจจะ มีความรู้สึกสำนึกผิด คิดกลับใจที่จะทำความดีให้มากที่สุด เท่าที่จะทำได้ ด้วยการลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง และอธิษฐานจิตด้วยความจริงใจต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง โดยเฉพาะพระพุทธรูปพระเจ้าตาเขียว วัดบ้านเหล่า ตำบลบ้านเรือน อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูน บุคคลท่านใดที่มีคุณสมบัติดังกล่าวมานี้ ข้อใดข้อหนึ่งหรือทั้งหมดก็มีโอกาสที่จะได้รับการช่วยเหลือ หรือได้รับการนิมิตจากคุณไพศาล ส่วนใครจะได้รับการนิมิตก่อนหรือหลัง เร็วหรือช้านั้น ก็ขึ้นอยู่กับกุศลผลบุญของผู้นั้นอีกทีหนึ่ง ดังนั้นขอให้ท่านทั้งหลายที่มาขอให้คุณไพศาลช่วยนิมิตให้นั้น จงหมั่นสร้างสมความดี ทำบุญทำทาน รักษาศีลภาวนาอยู่เสมอ โดยเฉพาะการทำบุญกับพระสุปฏิปันโน สามารถสอบถามได้จากคุณไพศาล และการทำความดีนั้นไม่ใช่ทำเพียงแค่วันสองวันเท่านั้น หากแต่จะต้องทำไปเรื่อยๆ อย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ การปฏิบัติได้เช่นนี้ แม้เทพเทวดาก็ยังอนุโมทนาด้วย และถึงแม้ว่าโชคชะตาถึงคราวเคราะห์ ก็สามารถผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ ที่เบาก็จะถูกอำนาจของบุญกุศลบดบังเสีย นอกจากนี้ยังจะทำให้เกิดสิริมงคลขึ้นกับตนเอง และครอบครัวอีกด้วยนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติม นิมิตฝันเป็นคำกลางๆที่ใช้พูดกันเพื่อให้เข้าใจง่าย มักจะพูดกันในกลุ่มของชาวบ้าน หรือบุคคลทั่วๆไป แต่สำหรับนักปฏิบัติธรรม หรือผู้ที่ศึกษาในเรื่องของจิตวิญญาณแล้ว จะทราบดีว่า ไม่ใช่เป็นความฝัน แต่เป็นการแยกกายอีกกายหนึ่งออกจากกายเนื้อ หรือถอดกายทิพย์ ซึ่งในเรื่องนี้คุณไพศาลเองก็ไม่สามารถพูดได้ เพราะจะเป็นการไม่ดีต่อตัวคุณไพศาล ดังนั้นผู้ที่สนใจศึกษาควรจะพิจารณากันเอาเอง อย่างไรก็ตาม การถอดกายทิพย์ในกรณีของคุณไพศาลนี้ ไม่ใช่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติธรรมในชาตินี้แต่อย่างไร แต่เป็นไปตามอำนาจแห่งโลกทิพย์ หรืออำนาจของเทพเทวา ผู้ที่มีหน้าที่ในโลกวิญญาณดลบันดาลให้เกิดขึ้น รวมทั้งอำนาจกุศลกรรม หรือบารมีที่คุณไพศาลได้เคยปฏิบัติมาแล้วในอดีตชาติหลายชาติ บันดาลให้เป็นไปและเกิดขึ้น เรื่องราวในหัวข้อ ทำอย่างไรจึงจะได้พบ ปรึกษา หรือได้รับการนิมิตจากคุณไพศาล ครูน้อยก็ขอจบเพียงเท่านี้ ท่านสามารถกด กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูน้อยสายบุญได้ และทีมงานผู้จัดได้ ขออนุโมทนาบุญหากได้รับความรู้ เป็นประโยชน์กับท่าน และบุญกุศลอันเกิดจากการฟังและชมคลิปในครั้งนี้ อนุโมทนา สาธุ